สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมเป็นกำลังใจกันมาตลอดทุกคลิป และขอกราบงามๆเลยนะคะสำหรับ FC ที่อยู่ต่างประเทศค่ะ ตัวไกล แต่ใจใกล้ใช่ไหมคะ ก่อนจะมาชมคลิป Exclusive ในสตช.นะคะ วันที่ลุงพลไปมอบตัว ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราที่ขึ้นบนหน้าจอด้วยนะคะ แล้วเรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อย่าดึงครับอย่าดึง อย่าดึงครับ อย่าดึงครับอย่าดึง
กราบเรียนท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ FC คนรักลุงพลป้าแตนด้วยนะคะว่าคลิปเนี้ย สงสารจริงๆค่ะสงสารสองคนผัวเมียนี่มากเลยค่ะเขาพากันมาหานะคะเข้ามาถึงสตช.ด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ถ้าเขาคิดหนีเขาจะเข้ามาที่สตช.ทำไมคะท่านผู้ชม นะคะเขาติดต่อกันมาแล้วแล้วก็พากันเข้ามาสองคนผัวเมียบ้านนอกเนี่ยนะคะเข้ามาถึงสตช.แล้วก็ติดต่อกันล่วงหน้าแต่ว่าไม่ทราบว่าผิดคิวหรืออย่างไรนะคะเจ้าหน้าที่ที่เขาอ้างว่าเขาเป็นผู้รักษาความปลอดภัยเขามาล็อกตัวค่ะอันนี้ไม่ใช่ล็อกกันธรรมดาล็อกแล้วก็ลากกันด้วยนะคะการที่ลุงพลเพราะว่า ปล่อยผมเดี๋ยวขาดเนี่ยเขาแค่พูดเสียงดัง ลุงพลยังบอกเรียกท่านทุกคำเลยท่านปล่อยผมแต่คำที่หลุดออกมาแค่ว่าฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเหรออันเนี้ย ดิฉันคิดว่าลุงพลพูดสุภาพแล้วนะคะไม่ใช่แบบที่ไอ้ทนายห้อยศักดิ์กับบักหัวเถิก เอามาโจมตีว่าลุงพลกลางไม่ใช่เลยนะคะถ้ากลางต้องเป็นประเภทที่มาจากสำนักหมอผีแล้วไปกลางบ้านกกอกอันนี้กลางจริงค่ะกลางแหกแข้งแหกขาอันนั้นคือกลางจริงค่ะอันนี้ไม่กลางเลยนะคะแล้วเราก็ติดตามชมมาส่วนคลิปที่ได้มาเนี่ยมันมาจากข้างในค่ะเพราะว่าสตช.เนี่ยไม่สามารถคนอื่นไม่สามารถที่จะไปยืนถ่ายคลิปได้นะคะ ข้างในถ่ายมาค่ะเป็น คลิปที่สามารถเอาออกมาข้างนอกได้แต่แล้วแต่ว่าใครจะนำออกมานำเสนอในรูปลักษณ์แบบไหนค่ะ นะคะเราก็ชมแล้วก็ดูว่าเนาะสองคนผัวเมียจากบ้านนอกนะป้าแตนก็พูดว่าเรามาดีเรามาดี ตำรวจไม่ฟังจะจับให้ได้คุณทำอย่างนี้เพื่ออะไรคะดิฉันสงสารมากเลยค่ะแต่ดิฉันคิดว่ามันเกินไปนะคะสำหรับประชาชนคนธรรมดาสองคนผัวเมียมันนอกเดินพากันมาเข้าสตช.เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะท่านผู้ชมถ้าเขาคิดจะหนีคนบ้าที่ไหนจะเข้ามาสตช.คะคงไม่ได้หลงทางนะคะท่านผู้ชมคนอะไรหลงทางเข้าสตช.ไม่ใช่ค่ะ ดีแล้วที่ออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะดิฉันคิดว่าลุงพลป้าแตนทำถูกต้องแล้วนะคะหลังจากทราบเรื่องไม่ว่าใครจะพูดอะไรนะคะโดยสถานะที่แท้จริงแล้ว หมายจับมาถึงบ้านลุงพลตอน6 โมงเช้านะคะ เทวดาที่ไหนจะรู้ล่วงหน้าจริงไหม นะคะถ้าใครบอกว่ารู้ล่วงหน้าช่วยบอกมาหน่อยเราจะได้รู้ว่าข่าวรั่วมาจากใครนะคะ เห็นกันแล้วดูกันแล้วให้ความเห็นใจลุงมากๆเลยแล้วดิฉันเห็นว่า ทางสตช.นั้น ไม่ค่อยสวยค่ะลักษณะภาพออกมาไม่ค่อยสวยที่มีการลากดึงแล้วล็อกแขนลุงพลแบบนั้นเขาไม่ได้ทำท่าจะหนี ไม่มีเลยนะคะเพียงแต่ขอให้ปล่อยดีนะทนายตั้มมาทัน ได้มีการพากันขี่ฮอกลับมุกดาหารอย่างเท่เลยค่ะสุดท้ายแล้วไงคะ ศาลให้ประกันตัวเพื่อมาต่อสู้คดีเห็นไหมคะ ศาลย่อมมีความยุติธรรมย่อมเห็นถึงว่าใครนะมีท่าทีจะหนีหรือเปล่าส่วนการออกหมายจับก็โอเคค่ะเพราะว่าคดีมัน มีโทษจำคุกเกิน3 ปีก็ออกหมายจับได้ เราก็เข้าใจนะคะการตัดสินของศาลนะคะ เราก็ให้กำลังใจกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้หากชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราที่ขึ้นบนหน้าจอด้วยนะคะทีมเราจะนำเสนอหาข่าวที่บางครั้งคุณอาจไม่เห็นแต่เราเห็นนำเสนอมาให้ชมกันทุกวันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ